สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนำสื่อมวลชนเยี่ยมชมกิจการ Thai-Aust Aluminium โรงงานผลิตประตูหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูป หนึ่งในผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่เข้าร่วมโครงการระบบมาตรฐานสากล ISO 50001 และโครงการ E-Manufacturing
ในการประหยัดพลังงานเนี่ยต่อไปเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นอเมริกาหรือที่ไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะที่ต่างประเทศนะฮะอย่างเช่นเราก็สนใจที่จะเข้าตลาดนิวซีแลนด์ตอนนี้นะฮะซึ่งก็แน่นอนเขาต้องดูสิ่งประกอบต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะเราก็ไม่ได้หยุดแค่ประเทศในเราตลาดเราคือตลาดเอเชียแปซิฟิกนะฮะ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ต่างๆเหล่านี้ประเทศก็มีเป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะก้าวต่อไปที่จะส่งสินค้าไปขายตามประเทศต่างๆเหล่านี้ด้วยเราจึงสนใจที่เข้าร่วมโครงการ ISO 50001 นี้ครับ ส่วนนี้มันจริงครับก็ตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่มีการใช้คือว่าเราไม่รู้เลยว่าอย่างเช่น เราไม่รู้ว่ากระบวนการเวลาลงการผลิตแล้วเนี่ยมันไปถึงไหน นะฮะอย่างเช่น สั่งตัดแล้วหรือยังประกอบถึงไหนแล้วขาดบานอะไรบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งต่างๆเราให้แบบมัน real time มากขึ้นทำให้เราสามารถตอบสนองความต้องการต่างๆได้มากขึ้นเวลาเซลล์โทรเข้ามาอย่างเช่น จะส่งของให้ลูกค้าได้เมื่อไหร่บางทีก็ต้องกลับไปค้นสมัยก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะรวดเร็วขึ้น ทำให้เราตอบคำถามลูกค้าต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นแม่นยำขึ้นครับ